เป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะครับจากทางสหกรณ์บึงกาฬบ้านเฮานะครับ สหกรณ์จังหวัดบึงกาฬอนุมัติเงินกู้ กองทุนพัฒนาสหกรณ์วงเงิน5 ล้านบาทนะครับเสริมทุนหมุนเวียนธุรกิจสหกรณ์พัฒนาอาชีพสมาชิกครับ วันจันทร์ที่ 31 มกราคม 2565 นะครับเวลา 14:30 น.นายธาตรีบุญมากรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เพิ่นเป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณา เงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัด ครั้งที่ 3นะครับปีงบประมาณพ.ศ. 2565 นะครับโดยมีสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬผู้แทนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และก็ผู้แทนสภาสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬนะครับและก็ผู้แทนสำนักงาน ตรวจบัญชีสหกรณ์บึงกาฬประธานกรรมการ กลาง กลุ่มเกษตรกรระดับจังหวัด ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมชั้น 2 อาคาร 2 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ สำหรับการประชุมในเทื่อนี้นะครับมีการติดตามผลการประชุมครั้งที่ผ่านมานะครับ รับทราบผลการดำเนินงาน กองทุนพัฒนาสหกรณ์และ พิจารณาการกู้เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์จำนวน1แห่ง ก็คือ สหกรณ์การเกษตรเครือข่ายสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬจำนวน 2 วัตถุประสงค์ รวมวงเงิน8 ล้านบาท และที่ประชุมมีมติเห็นชอบจำนวน1โครงการ วัตถุประสงค์เพื่อให้สมาชิกได้ยืมนะครับกู้ยืมเป็นทุนหมุนเวียนในการทำการเกษตร เรื่องราวของยางพารานะครับในวงเงิน5 ล้านบาทนะครับโดยกองทุนพัฒนาสหกรณ์ เป็นกองทุนที่เอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับสหกรณ์และก็สมาชิกซอยให้สหกรณ์ดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องบ่หยุดชะงักและก็ที่สำคัญเป็นกองทุนดอกเบี้ยต่ำครับ ซอยให้ต้นทุน ทางธุรกิจของสหกรณ์ลดลงเมื่อเทียบกับเงินกู้จากสถาบันการเงินอื่น นะครับ และก็ทำให้สหกรณ์มีรายได้เพิ่มขึ้น และสามารถลดค่าใช้จ่ายของสมาชิกในการลดต้นทุนการผลิต จากการซื้อสินค้าในราคายุติธรรม จากสหกรณ์นะครับส่งผลให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและก็เมื่อสิ้นปี ทางบัญชีนี่หากสหกรณ์ มีผลกำไรจากการดำเนินงานนะครับสมาชิกก็สิได้รับผลประโยชน์ในลักษณะของเป็นเงินปันผลเงินเฉลี่ยคืนเพิ่มเติมอีกน้ำครับผม อันนี้ก็คือข่าวทางบึงกาฬบ้านเรานะครับทางสหกรณ์